สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ วันนี้ ก็ได้มา ทดสอบปล่อยว่าวควายตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็ทำไว้ หลายวันแล้วครับเป็นเดือนแล้วไม่ได้ทดสอบปล่อยครับ ว่าวควายแบบอูช่วยครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ก็ทุดรอยเส้นครับ เนี่ย วันนี้ก็ทดสอบปล่อยให้ชมครับ ก็ไม่ช่วงนี้ก็การลงคลิปก็ไม่ค่อยได้ลงบ่อยครับเพราะ ไม่ค่อยได้มีลมครับ แต่ช่วงนี้ตำตาลมจะดีอีกแล้วครับ ก็จะชมกันปล่อยวาวทำวาวกันนี้ครับ ก็จะ เริ่มต้นอะไร การเล่าและการทำกันติดเดี๋ยวก็พาไปทดสอบให้ชมกัน ในคลิปเดียวครับ เนี่ยครับเป็นว่าวควายแบบอูดไว้ครับแบบนี้ครับ ไว้เส้นครับ แบบนี้ครับ เราไปชมกัน ปล่อยวาวกันเลยครับขอบคุณมากทุกท่านที่ติดตามครับ ท่านที่เข้ามาใหม่ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดตามด้วยครับ มีต้นการทำวาว เรื่อยๆครับ โอเคขอบคุณมากๆครับ ปล่อยว่าวควายครับวันนี้ครับ ลมนี้จะได้ครับ เร่งมั่งเบามั่งครับ ตัวนี้ลมโบยแล้วครับ ขึ้นอีกแล้วครับนี่แล้วครับ แหวงนี้ครับ แหวงนี้แหวงนี้ครับ โอ้สุดยอดครับ ขึ้นอีกแล้วขึ้นอีกแล้วครับ แหวงนี้ครับแหวงนี้ครับว้าว สุดยอดครับตัวนี้ว้าวหมุนหนึ่งรอบ มีหมุนวางครับ หลุมหมุนวนครับ เร่งแล้วครับเร่งครับไม่ตกครับ สุดยอดกับควายตัวนี้ ขึ้นอีกแล้วขึ้นอีกแล้วครับ แหวงนี้เหลือเกินครับ แกว่งดีแกว่งดีครับ โอ้สุดยอดครับ ไม่ตกครับไม่ตก หยดไม้ครับหยดไม้ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วครับ ป้านกับตัวนี้ครับก็ชุดมาได้ครับ แกว่งดีครับ โอ้ลุ่มดีวันนี้ครับ ขึ้นอีกแล้วครับ ว้าวหมุนหนึ่งรอบอีกแล้วครับ ตกไม่ตก ไม่ตกครับ ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วครับขึ้นอีกแล้วโอ้ขึ้นไปอีกแล้วครับ ช่วงนี้ลมดีแล้วครับ เดี๋ยวก็จะมีวาวลูกมา ตัวอีกครับ ขึ้นไปทุ่งแล้วครับ ขึ้นไปทุ่งแล้วโอเคครับจบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ บางทีผมก็ไม่ได้ลงคลิปง่ายหลายวันครับเพราะว่าไม่ค่อยมีลมไม่ค่อยได้ มาทดสอบกับเลยครับ แต่วันนี้ลมดีแล้วครับ เดี๋ยวถ้ามีลมก็จะมาปล่อยยมมันครับ คุณทุกท่านที่ตามมาครับ ลมโบราครับช่วงนี้ โอเคครับขอบคุณมากๆ